Music Arms
สวัสดีครับอ่าเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงรีวิวนะครับ วันนี้ใครที่กำลังคิด จะหาซื้อกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับนะ ดีๆ สักตัวหนึ่ง อยากได้เขาเรียกว่าอะไร อยากได้ภาคขยายเฟี้ยวๆแล้วก็ งาน กีตาร์ที่แบบว่า ดูสวยๆนะครับ ดูเป็นระดับแบบ high-end นะ แต่ในราคาที่ไม่แพงนะฮะ สามารถจับต้องได้นะครับ เรามาดูกันเลยครับตัวนี้นะครับที่ถืออยู่ในมือผม จะตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Saga นะครับนะ รุ่น DS สองร้อย ซี นะครับนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเจ้า DS สองร้อย ซี เนี่ยมีความพิเศษตรงไหนกันบ้างนะครับ มาเริ่มไปเลยนะครับ ไม้ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ top Solid Spruce นะครับอืมแล้วก็ จะเป็นเคลือบแบบ gloss นะครับ เป็นเคลือบเงาทั้งตัวนะครับนะ ทั้งตัวเลยนะครับ คอด้วยหัวด้วยนะครับ แล้วก็ bridge ตัวนี้ก็จะเป็น rosewood นะครับนะ bridge ตัวนี้จะเป็น rosewood นะครับ แล้วก็ มี pickguard นะครับ สวยมากเลยนะฮะ pickguard นะครับ แล้วก็ไม้ back and side นะครับนะ นี่เลย ด้านข้างกับด้านหลังนะครับ เงาวับนะครับ จะเป็นไม้ laminate rosewood นะครับนะ เป็นไม้ rosewood นะครับ เคลือบเงาทั้งตัวนะครับ ลายไม้แบบ ชัดเจนมากๆนะครับ สวยทีเดียวเลย อ่า แล้วก็นี่เลยครับ binding นะครับ นี่เลยช่วยเพิ่มมูลค่ากีตาร์ให้ดูไฮโซขึ้นนะครับ เป็น binding มุกนะครับ เป็น abalone เลยฮะทั้งตัวเลยครับ ทั้งทั้งทั้งตัวเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับ binding สวยมากนะ binding ตรง sound hole ก็คล้ายๆกันนะครับ ดูแบบเป็นกีตาร์มีระดับเลย แล้วก็ เอ่อ fingerboard ตัวนี้จะเป็นไม้ rosewood นะครับนะ แล้วก็เป็น เป็น inlay แบบ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่แต่สวยอะนะฮะ เป็นแบบดีไซน์ออกมาแบบไม่ใช่ dot นะครับ สวยเลยทีเดียวนะฮะ โอ้งดงามครับ แล้วก็ ไม้ด้านหลังนะครับ คอด้านหลังจะเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ neck จะเป็นมะฮอกกานีนะครับ แล้วก็เป็นคอแบบค่อนข้าง ค่อนข้างขนาด ค่อนข้างกำลังดีเลยครับนะ ไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะ จับถนัดมือครับ แล้วก็ Touching ที่ที่ตั้งมาจากโรงงานผมว่าก็ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลย นะครับ สายที่ติดมาจากโรงงานนะครับนะซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนสายนะครับ เป็นสาย D'Addario นะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับซื้อไว้เล่นได้เลยนะครับ ตัว อี เอ็กซ์ พี ก็ใช้ได้เป็นเดือนนะครับนะทนแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมง่ายด้วยครับ อ่ะแล้วก็ ถัดมานะครับไม่พูดไม่ได้เลย ผมเหลือไปเห็นนิดนึงนะครับ ตรงคอเนี่ยครับตรง ตรงต้นคอเนี่ยที่เขาเอาไว้ขันขัน ขันปรับปรับความสูงต่ำปรับความโค้ง touching ของคอเนี่ยตัวนี้ก็จะมีบอกไว้เป็น เป็นรูปภาพครับว่าหมุนไปทางไหน ถึงคอคอจะคอจะลงหรือว่าหมุนไปทางไหนคอถึงจะหมุนขึ้นอะไรเงี้ยฮะนะตัวนี้ก็สามารถที่จะทำเองที่บ้านก็ได้นะครับนะไม่ต้องไปให้ช่างทำก็ได้ครับนะ เป็นยี่ห้อที่ทำออกมาให้ดีครับไม่เคยใครทำเลยนะแบบเนี้ย แล้วก็ถัดมาครับผม Headstock นะครับ Headstock ก่อนแล้วกัน จะเป็นแปะด้วยไม้ rosewood นะครับนะ Headstock จะเป็นแปะด้วยไม้ rosewood นะครับ สกรีน Saga นะครับแล้วก็ serial number นะครับของ Saga จะอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้ ให้ผมเอียงให้ดู นี่ครับ อยู่ตรงข้างๆนี่เลยตรง headstock ข้างๆเนี่ย เฟี้ยวมากนะครับปกติ headstock headstock ก็จะสกรีน serial number ไว้ตรงด้านหลังนะครับกันซะส่วนใหญ่ นะครับผม อ่ะแล้วก็ อีกความงดงามอย่างหนึ่งของ Saga ตัวนี้ก็จะเป็นลูกบิดนะครับ เป็นลูกบิดของ Saga เองเลยนะครับแต่ว่าจะเป็น Gold Hardware นะจะเป็นทองทั้งหมดเลยนะครับเป็นสีทอง แล้วก็ จะทรงทรงของลูกบิดจะคล้ายๆ Grover นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะเป็นของของ Saga ที่เขาทำออกมาเลยนะก็ แข็งแรงครับไม่เพี้ยนนะครับตั้งได้เสถียรดีนะครับชอบชอบ โอเคครับผมเหลืออะไรอีกเนี่ยเหลือภาคขยายนะครับเหมือนที่ผมบอกกันไว้เลยว่าตัวนี้ติด Fishman มา แน่นอนครับผมขอโชว์นิดนึงตัวนี้ มีภาคขยายของ Fishman นะครับรุ่น Preci นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า Pick Up Fishman ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษตรงไหนกันบ้างนะครับอ่ะตัวนี้มี tuner ในตัวนะครับก็คือสามารถตั้งสายได้เลยนะครับในตัว ไม่ต้องซื้อเครื่องตั้งสายแยกมาให้เปลืองตังค์นะครับตัวนี้จะตั้งได้ทั้งแบบ chromatic แบบครึ่งเสียงหรือไม่ก็แบบ เป็นแบบมาตรฐานก็สามารถทำได้นะครับผมอ่ะวิธีการใช้ก็เปิดปิดนะครับ เวลาที่เรากดใช้งานกีตาร์ก็จะบายพาสอัตโนมัตินะครับก็คือจะเสียงก็จะไม่ออกผ่านภาคขยายนะครับนะ แล้วก็ Master Volume ครับหนึ่ง Volume นั่นเองนะ แล้วก็ ภาค อี คิว จะเป็นสาม band ครับทุ้มกลางแหลมนะครับเลือกปรับได้ละเอียดเลย นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ภาค ตรงนี้ครับตรงด้านล่างเนี่ยตรงปุ่มด้านล่างนี่ครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม control เรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเสียงรบกวนต่างๆครับเวลาที่เราไปเล่นบนเวที หรือสถานที่ต่างๆที่เราเล่นไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเสียงกีตาร์โน้ตบางโน้ต ที่เล่นออกมาเนี่ยเอ๊ะมันรู้สึกว่ามันโดดย่านใดย่านหนึ่งมันโดดหรือว่ามันมีเสียงหึ่งเสียงฮัมเนี่ยไอ้ปุ่มสามปุ่มด้านล่างเนี่ยครับมันก็สามารถกำจัดพวกเสียง เหล่านั้นออกไปได้นะครับมันจะเป็นปุ่ม ปุ่มเนี้ยปุ่ม fade นะครับปุ่มโน้ตปุ่มอะไรเงี้ย มันสามารถคัดย่านได้แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนต่างๆออกไปได้เลยนะครับนะ ก็ สุดยอดที่สุดนะครับผม อ่ะแล้วก็ใส่ถ่านนะครับเอ้ยเกือบลืมนะครับเพราะว่าบางคนผมลืมพูดถึงการใส่แบตเตอรี่ไปก็มาถามทีหลังอยู่เหมือนกัน ตัวนี้จะเลี้ยงด้วยแบตเตอรี่เก้าโวลต์นะครับ นี่ครับใส่ตรงแกะออกมาใส่เลยนะครับอยู่ตรงปิกอัพนี่เลยฮะ ปึ๊บนะครับ ใช้ได้เป็นเดือนนะครับต่อหนึ่งก้อนแล้วก็ Input Jack เข้าตรงนี้นะครับนะ สุดยอดนะครับ นี่เลยครับผมอ่ะ อันนี้คือสเปคทั้งหมดนะครับของกีตาร์ Saga DS-200C ตัวนี้นะครับเดี๋ยว ช่วงหน้าเรามาฟังเสียงกันไปพร้อมกันเลยจ้ะ อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับเสียงกีตาร์นะครับที่อยากได้กีตาร์ตัวไว้ตีคอร์ดมันๆนะครับนะเสียงใสๆกังวานกังวานนะครับนะแล้วก็รูปทรงเท่ๆนะฮะแบบนี้นะครับเป็นทรง dreadnought cutaway นะฮะไว้โซโล่ลึกๆได้เงี้ยผมว่าตัวนี้เหมาะมากๆครับกับราคาที่ไม่แพงนะครับแล้วก็จากที่ผมลองเสียงไปเมื่อสักครู่นี้ครับนะแบบเสียบภาคขยายเนี่ยต่อใส่ผ่าน Fishman เนี่ยผมว่าแค่ Fishman ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับนะถ้าซื้อแยกก็น่าจะตัวว่าหลายพันอยู่ครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ก็ติดมาให้พร้อมเล่นใช้งานได้เลยครับนะตัวนี้ก็เสียงค่อนข้างออกมาแบบ ระดับมืออาชีพเลยนะฮะนะใครที่ชื่นชอบแล้วก็ลองมา ลองเสียงด้วยตัวท่านเองดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ กีตาร์ Saga ตัวนี้มีของแถมให้นะครับก็เป็นกระเป๋า soft case นะครับอย่างดีเลยของ Saga เองเลยนะครับนะก็ซื้อตัวนี้ปุ๊บได้กระเป๋าแน่นอนนะครับไม่ต้องไปซื้อกระเป๋าแยกหลายพันให้เปลืองตังค์นะครับนะซื้อไปใช้งานได้เลยครับนะเครื่องตั้งสายก็ไม่ต้องซื้อกระเป๋าก็ไม่ต้องซื้อนะสายกีตาร์ก็ ดีอยู่แล้วนะครับก็ลุยนะครับซื้อไปเสร็จปุ๊บตอนเย็นลุยงานได้เลยนะฮะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาลองนะครับเชิญครับเหมือนเดิมครับซีคอนสแควร์นะครับร้าน Music Arms นะครับผมชั้นสองนะครับเหมือนเดิมครับแล้วก็ Imperial World สำโรงชั้นสามนะครับนะไกลที่ไหนก็ไปไปที่นั่นนะครับไปลองกันให้สะใจเลยนะครับรับรองว่า ต้องมีติดไม้ติดมือกลับบ้านสักตัว <laughs> โอเคครับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับอยากให้พวกเรานะครับทำคลิปอะไรหรืออยากให้พวกเรารีวิวสินค้าตัวไหนเงี้ยหรือว่ามีคำถามอะไรก็ก็ใส่มาเลยนะครับเขียนมาด้านล่างเลยนะครับเอาให้เต็มที่เลยแล้วพวกเราจะจัดการทยอย นำมารีวิวให้ชมอย่างแน่นอนแล้วกันนะครับเอานี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
Music Arms.